สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมช่องเต๋าต๋าว Story นะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำคลิปวิดีโอนะครับ สอนวิธีการเล่น intro เพลงวาดไว้นะครับของ BOWKEYLION นะครับ เพลงนี้นะครับต้นฉบับก็จะอยู่คีย์ F นะครับ เพลงนี้จะต้องใช้ capo นะครับหนีบที่เฟสที่ห้านะครับ แล้วก็คอร์ดนะครับที่จะต้องใช้นะครับ ก็จะมีคอร์ดแรกนะครับ ก็จะ transpose เป็นคอร์ด C major แล้วก็คอร์ด C major เซเว่น นะครับ C major เซเว่น ในที่นี้นะครับ ผมก็จะใช้นิ้วกลางนะครับ จับที่สายที่ห้า เฟสที่สองนะครับ นับจาก capo มานะครับ นะครับ คอร์ดต่อไปก็จะเป็น A minor นะครับ คอร์ดต่อไปนะครับ F major เซเว่น แล้วก็คอร์ด G นะครับ อ่า ทีนี้นะครับ สิ่งที่ควรรู้ต่อไปนะครับ นั่นก็คือสายเบสนะครับ เนื่องจากเพลงนี้จะต้องใช้เทคนิคการเกากีตาร์ก็จะต้องใช้สายเบสเข้ามาร่วมด้วยเพื่อให้เพลงดูแน่นดูเพราะนะครับ ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ต้นฉบับนะครับ ก็จะมีเสียงเปียโนคอมาด้วยนะครับ อ่า เบส C ก็จะอยู่ที่สายที่ห้าช่องที่สาม C major เซเว่น นะครับ จะเล่นที่สายที่ห้าช่องที่สอง A minor สายเปล่าสายที่ห้าครับ F จะอยู่สายที่สี่ช่องที่สามแล้วก็คอร์ด G จะอยู่สายที่หกนะครับ ช่องที่สามนะครับ ต่อไปนะครับ เมื่อเรารู้จักสายเบสแล้วนะครับ เราก็จะว่ากันทีละคอร์ดนะครับ อ่า ก่อนจะไปรู้จักคอร์ดนะครับ ผมจะพูดคำว่าเบสพร้อมเล่นกับสายที่หนึ่งในจังหวะแรกเสมอนะครับ ของแต่ละคอร์ดนะครับ โดยนะครับก็จะมีสายหนึ่งสายสามสายสองสายสามสายหนึ่งสายสามสายสองสายสามจะสลับกันอย่างนี้ทุกคอร์ดนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งสามสองสามหนึ่งสามสองสามในหนึ่งคอร์ดจะเล่นอย่างนี้นะครับ เช่นคอร์ด C หนึ่งสามสองสามหนึ่งสามสองสาม C major เซเว่น หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม A minor หนึ่ง สาม สอง สาม หนึ่ง สาม สอง สาม F major เซเว่น ตรงนี้จะเล่น สอง จังหวะนะครับกับคอร์ด G นะครับก็จะเป็น นะครับ หนึ่ง สาม สอง สาม G นะครับพอคอร์ด G นะครับก็จะเล่นแปลกไปนิดนึงนะครับโดยจะ ใช้ผมจะใช้นิ้วนางนะครับจับที่สายที่ หก ช่องที่สามแล้วก็นิ้ว นาง นิ้วก้อยนะครับจะอยู่ สายที่สองช่องที่สาม นะครับสายที่สองสายสาม แล้วก็ปล่อย นะครับคอร์ด G ก็จะเล่นอย่างนี้ แล้วก็ลงมาคอร์ด C นะครับอ่า F major เซเว่น คอร์ด G คอร์ด C อ่าทีนี้เราจะหยิบทั้งหมดมาต่อกันนะครับอ่าคอร์ด C C major เซเว่น A minor F major เซเว่น คอร์ด G นะครับก็จะประมาณนี้นะครับหากใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องตาตาสตอรี่ด้วยนะครับขอบคุณครับ